6 Dimension ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ กองทัพอวกาศอเมริกันได้ทำการยิงยานอวกาศไร้คนขับ x-37b เข้าไปในชั้นบรรยากาศเพื่อทำภารกิจลับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มีคำตอบครับ บริษัท United Launch Alliance ได้ประสบความสำเร็จนะครับในการยิงยานอวกาศ x-37b ให้กับกองทัพอวกาศอเมริกันในเวลา 9:14 น.เมื่อเช้าของวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ จากฐานทัพอวกาศที่แหลมคานาเวอรัล ฟลอริดานะครับ ด้าน CEO ของ ULA นะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นภารกิจลับ และความลับนั้นยังรวมถึงตัวของยานพาหนะ รายละเอียดภารกิจและสถานที่อีกด้วย ดังนั้นการถ่ายทอดสดวิดีโอการปล่อยยานดังกล่าวนั้นนะครับ จะถูกตัดหลังจากที่ยานได้แยกตัวออกจากจรวดแล้วเท่านั้น เพื่อไม่ให้เหล่าศัตรูนะครับได้รู้ถึงภารกิจดังกล่าว โดยการมีข้อมูลของการบินและการใช้งานของยานอวกาศด้วยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกานั้นได้ตั้งกองทัพอวกาศขึ้นมาแล้วนะครับ หรือ US Space Force นะครับ ตัวย่อก็คือ USSF หน้าที่หลักนะครับคือทำการปกป้องน่านฟ้าที่เป็นอวกาศของทางอเมริกานะครับ คงถือคติที่ว่าไปถึงก่อนได้เปรียบถึงก่อนยึดก่อนนะครับ โดยกองทัพอวกาศนะครับ US Space Force นะครับได้ลงนามโดยประธานาธิบดีสหรัฐ donald trump นะครับเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2019 นะครับเป็นทางการหน่วยงานใหม่นี้นะครับถือเป็นการจัดตั้งครั้งแรกในรอบ 70 ปี และแบ่งออกเป็นกลุ่มกองกำลังที่ 6 นะครับของทัพสหรัฐ นอกเหนือจากทัพบกทัพเรือทัพอากาศนาวิก และก็ยามฝั่งด้วยนะครับ จะว่าไปไทยเราก็มีแล้วนะครับ กองกำลังอวกาศของไทย ซึ่งสังกัดอยู่กับกองทัพอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ เพราะว่าเรามีทำคลิปเกี่ยวกับกองกำลังอวกาศของไทยแล้วเหมือนกัน คิดเห็นกันยังไงนะครับ คอมเมนต์กันเอาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ทางช่อง 6D หรือ 6 Dimension ยังมีคลิปดีๆ อีกมากมายให้คุณได้รับชม รับฟังกันนะครับ ลองมองดูด้านข้างถ้าคุณดูจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และลองเลื่อนลงดูด้านล่าง ถ้าคุณดูจากมือถือนะครับผม หรือจะกดที่หน้าจอที่มีไอคอนของเราโผล่ขึ้นมาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ สวัสดีครับ